มึงใส่ร้ายเขามึงเหี้ยมากเลยนะเว้ย
เขาใช้ไงก็คอยถ่ายไว้ให้มันติดสโลว์ไงเดี๋ยว
มึงก็เอากล้องปลาใส่มันดี
เดี๋ยวเอามีดไปแทงให้ไง
เอากล้องปลาใส่กัปตันเลย
คนเอามีด
เป็นใน
กล้อง
<laughs> กูฮา
ชีวิตจริงกูวิ่งต่อยผีอะไรเหี้ยเป็นใน
กัปตันช็อตเมื่อกี้แม่งแม่งเยี่ยมมากเลยเพื่อน
เป็นเป็นในชีวิตจริงกูวิ่งต่อยผีแล้วกูบอก
<laughs> กูอยู่ข้างหลังวะดิ
เออกัปตัน
กูเก็บกระสุนปืนไม่ได้
กู innocent นะมึงเอ้ยมึงกูอยากได้กล้องอะมาไอ้นี่กล้องให้หน่อย
กู innocent เฮ้ยทำไมกูไม่แป๊บนึงทำไมกูไอ้นี่ไม่ได้อะกูเก็บกระสุนปืนไม่ได้วะ เอ้าเกมหลุด
อ้าวของกู
เอาทำไมเอ้ยทำไมเกมกูจอดับวะเอาเกมหลุด
อ้าวแย่งเฉย มึงลิซ่า
มันเข้าใหม่ยังไงอะ
ลิซ่าหรือว่ากุหลาบวะไอ้กุหลาบไอ้กุหลาบ ไอ้ไอ้นี่หน้ามันแย่งกูอ่ะ
แป๊บนึง กูเกมหลุดนะเพื่อน
กูกลัวเป็นลิซ่า
หลุดเหรอ
กูยังไม่ได้แย่งเลย
เออแม่ง
นี่หน้ามันแย่งของกูอ่ะไอ้เหี้ย
จอดำมาเลย เดี๋ยวกูคุยกับไอ้จารอ
กูกำลังจะเอาเลยแม่งวิ่งวิ่งหนีกูไปละ
ไฟหลุดเหรอ
ไปเออมันลงไปห้องล่างละ กูมีไฟฉายอ่ะ
มาเอาลูกซองหน่อยเอาลูกซองขอลูกซองหน่อย
ไหนเหยียบให้อยู่ไหนวะเราลองลงไป กูเหยียบลูกซองให้ผีแล้วปะเนี่ย ไอ้ยผีปะเนี่ยยืนรอลูกซองสองตัวเนี่ย ผียืนรอลูกซองปะเนี่ย แน่แน่แน่มีกดให้กันเองด้วยอ่ะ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 แน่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 
This should keep those things at bay.
ไม่กูรู้น้องใครเป็นผี ข้าม
เพชรกับกัปตันมึงจะไปไหน
I'm armored up.
เอ้า
ถึงไหนแล้วเพื่อน
อะ
หายไปไหนกันน่ะ
กูกำลังวิ่งตามกัปตันอยู่ข้างหลังไก่เพชรเนี่ยกูว่าสองคนนี้แม่งเป็นเว้ย
กู
เนี่ยเนี่ยวิ่งติดกันเลยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ยเพชรจะไปอมกระสุนนะเพื่อน
เฮ้ยใครมีคนกันล่าง เอ้าใส่กันหมดแต่กูยังไม่ได้ใส่ฟิลเลยเอ้า
ขาดอันนึงอ่ะ
ตรงนี้เลือดหายใครกินวะลาเชลเป็นแน่เลย
กูวิ่งตามเหี้ยเพชรอยู่เนี่ย เพชรไปไหนเพชรไปไหนฮะ
ตัวหลองชื่ออะไรวะ กล่องชื่ออะไร
nobody อ่ะ
ไม่ตัวละคร
น้ำอะไร
ก็ nobody อ่ะอ๋อตัวกูเหรอ
ไม่
ไอ้ฉางไง
เออ
อ๋อแล้วมันลง
อ่าได้ไอ
ทางไหน
ไอกัปตันนะ
กัปตัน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 ตัวอะไรวะลิซ่า
และไอเพชรนะ
เพชรเหรอ เพชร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 เป็นตัวเฮียอะไรวะฮาน
ไม่ใช่เพชรได้แก่
เฮ้ยมึงดูเพชรแม่งเป็นตากล้องอย่างไรเฮียถือกล้องเนี่ย
ไอเพชรไอเพชรมันชอบตากล้องอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เพชรไหนเล่าประวัติมาที่เพื่อนว่ามึงไปทำอะไรมาถึงได้ฉายาตากล้อง
พยายามตะกร้อง
เอ้ยกูขอเครื่องกูขอกูขอเพชรกูขอ
เธอกล้าจริงเหรอ
นี่ไงเครื่องสแกนเครื่องสแกน
เพชรกูขอมึงไปเหยียบกูเอ้าเพชร
นี่สแกนอันนี้ก่อน
สแกนลายเชลให้หน่อย
เฮ้ยมันสแกนกันเนี่ย
ลาเชล ลาเชลอยู่ไหน
สแกนลายเชลอ่ะลายเชลอยู่ชั้นบนชั้นสอง
อยู่ไหนเนี่ยเพชรแม่งเอาเครื่องสแกนไปกูก็เพชรเป็นเว้ย
นี่นี่เจอแล้ว
กูว่าเหี้ยเพชรเป็น
ลาเชลขอสแกนหน่อยลาเชล
แกเราเสียของอะ
เฮ้ย
มารวมดิ
เนี่ยกำลังวิ่งไปตรงไหนเนี่ย
ถ้ามาเกิดมันเป็นได้ยิงมัน
เราไม่เอาฟิวเหรอ
นี่นี่อยู่นี่ไหนวะฟิวอยู่ไหนวะ
กูจะฟิวแล้ว ถ่ายละ
เพลง
เป็นไอ้ลาเชลเป็น มันบอกกลางคืนไม่ได้ แต่ว่ามันเป็น
สแกนแล้วยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะทำไมยิงเรา
มึงก็อย่าเพิ่งฆ่าดิ
เอ้า
ไม่รู้ว่ากูสับก่อนเลยอะกูสับก่อนเลยอะ
ลาเชลเป็น
เดี๋ยวสแกนไม่ได้บอกเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ
ไม่รู้กูสับก่อนเลยอะไอ้ชิบหาย
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมันมา
ของหาย
ลาเชลเป็น
ไอ้เพชรแม่งรังแกผู้หญิงไอ้เหี้ย
รอ รอเลยรอเลย
เพชรถ้ามึงเป็นแล้วมึงสแกนเขาแล้วบอกว่าเขาเป็นนี่มึงเหี้ยมากเลยนะเว้ย เนี่ยกูวิ่งติดหลังเลยอะเอ้า
เอาก็มันจริงอ่ะไม่ได้เป็น
สแกนแกยังไม่ได้บอกเลย
หายไปแล้วอ่ะ
ลาเชลมันเป็น
ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ
หรือมันเป็นกันหมดแล้วแล้วพวกเราไม่ได้เป็นวะ
ก็ ไม่รู้ดิแต่ว่าลาเชลอะ
ยังไม่ได้ใส่ฟิวเลย
ลาเชลเป็นนี่ไอ้โถ
นี่นี่กูวิ่งตามมาอยู่ในเพชร
เอ้า
กูกูกูทำร้ายผู้หญิงมาเนี่ย กูรอทางออกแล้วกัน
ยิงไงสแกนแล้วยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นฮัลโหล
ทำไมกูไอ้เหี้ย ไอ้เพชร
ไอ้โหวต
ไอ้โหวตมัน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 
มึงจะยิงกูทำเหี้ยอะไร มึงโดนลูกสองได้ถ้ามึงยิงกูรอบ
สแกน
สวย ทีเล็กหนึ่ง
ขอได้ปะ
สวยนี่คือมึงมึงเป็นใช่ไหมแล้วมึงทำให้เขาไอเนี่ย
ไม่
ถ้ามึงใส่ร้ายเขามึงเหี้ยนะเพชร
ก็บอกว่าลาเชลมันเป็นโอ้
เพชรมึงฟังกูนะเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ยถ้าถ้ามึงใส่ร้ายเขามึงเหี้ยมากเลยนะเว้ย
เออ
คลิปนี้นี่คลิปประจานมึงเลยนะเว้ยเพชร ถ้ามึงเป็นเนี่ย
เนี่ยมีเข็มฉีดยาอยู่นะใครเอาวะนะ
กูจะเสียวเหี้ยเพชรเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ใส่ร้ายผู้หญิงนี่เหี้ยนะเพชร กูขอเข็มกูขอเข็มเพชรกูขอเข็มไปเหยียบให้หน่อย อันนี้เข็ม
มีคนเอาเข็มตายไปอะ
เข็มตายใช่ไหมที่รูปกะโหลกอะ
ใช่
คนได้เข็มตายตัดได้ตัดอะ มันอันตราย
ฮะฮะ เฮ้ยเพชรขอกระสุนดิอ่ะไอ้เหี้ย
ว่าได้เหี้ยเสียงนะ
ไม่ไอ้แป๊บนึง ไอ้ไม่ใช่ผู้ชายมันเป็นอย่างผู้หญิงนะ
เฮ้ยเครื่องสแกนกูมีเครื่องสแกน ขอสแกนไอ้เอ้า
มามามาสแกนกูกับตัน
เอาหลง
เพชรเพชรมึงมึง
เอ้า
เพชรคือสแกนไอ้เพชร
เดินดีๆไอ้สัตว์กูมีไฟฉาย
เพชรอยู่ไหนอ่ะ
มึงอย่ามาแปลงร่างนะกูสตันมึงนะ <laughs> กูขู่ไว้ก่อนเลยกูสตันมึงนะ
เพชรอยู่ไหนอ่ะ
จะบอกอะไรให้หรือว่า
ว่า
เป็นเอง กัปตันเป็นเองไม่ต้องสแกนฮะ
สวย